โอ้ยจะเอาหน่อยเสียนไรเถอะเว้ย เอาแม่มันเต็ม ซ่อมพุ่นน่ะ ยังอิ่มไว้
ป๊าป๊าเอาน้ำมาให้หนูด้วยนะ
มีอยู่น้ำไง ขนมก็มีน้ำก็มีกินมาม่าเสร็จก่อน
ป๊าด
มีทุกอย่างเลย ค่ะ อืม อืม มื้อนี้พี่หวานบ่มานำบ่มีผู้ใดมาหยาด
เออก็เลยตั้งใจเรียนเป็นชั่วโมงพู้นเลย
อืมอ่ะ
หนูเหนื่อยไหมลูก เหนื่อยแต่หนูอดทนใช่ไหม
ว่านักกีฬามันต้องเป็นอย่างนั้น
นักกีฬาต้องอดทนใช่ไหม
ย่า
คะ
นะ
หนูไม่ได้วิ่งขอบฉากเลย
ก็นั่นแหละหนูไม่วอร์มก่อนหนูก็เลยเหนื่อยมาทีหลังหนูต้องวิ่งต้องวอร์มวิ่งก่อน
มาวันหลังหนูต้องวิ่งวิ่งอ้อมสระก่อน
แต่เมื่อกี้หนูก็วิ่งแล้วไม่ใช่เหรอ
อ่ะอ่ะอ่ะกินกิน
แต่ตอนจะลงน้ำหนูยังไม่ได้วิ่ง
ก็เรามาสายเดี๋ยววันหลังเราต้องมา
นั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย วันอาทิตย์หน้าค่อยวิ่ง วิ่งแล้วก็ลงสระเลย
มันจะได้แข็งแรง
โดดจ้ำเลย